ว้าวมาแล้ว
あ、
วันนี้ขาหมู
これชิมก่อนนะน้องจ๋า
กินเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มากินอาหารจีนกันค่ะ ร้านนี้คอมเมนต์ดีมากว่าอร่อย อือหือ
อืมโอ้โหครับ
อร่อยไหมเนี่ยค่ะ ปกติร้านอาหารจีนอ่ะเขาจะไม่ค่อยโชว์ครัว แต่ที่นี่โชว์ครัวแบบสะอาดอ่ะนะ ก็ดีค่ะ อร่อยไหม
โอ้โห
อืม นี่ค่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวราเมงแต่ว่าของไต้หวัน โอ้ย อันนี้เป็นเกี๊ยวนะโอ้ยร้านนี้อาหารน่ากินมาก อืม
โอ้โหเนี่ยอร่อยไหม
น่ากิน
น่าจะ食べてね、ほら。よかったね。よかったね、のあちゃん。おいしい
อันนี้ของพ่อ
おいしい、のあちゃん。
โอเค
ねえ、ชิมก่อนสิ
อืม
ใช่ได้ไหม
อร่อยมากินกันเลย
พอกินนะ
อืม
โอ้โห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 กินข้าวมั้ยยัง
อร่อย
โอ้โห
อือหือ
โอ้โหอืมอร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม โอ้
食べてみてください。うん。อร่อยนะรมปอ้
โอ อันนี้ชอรมปอพ่อชอบกินอันนี้เนาะ
ใช่
ไปร้านจีนทีไรพ่อกินอันนี้ทุกที ระวังร้อนนะ
ลองโอ้โหอืม
รูปหลังให้พ่อหน่อยลูก
อร่อยอร่อยนะ
อืม อุ้ยมาแล้วไก่ทอดซีอิ๊วค่ะ มีกระเทียมด้วย
พอตับพอจับให้น่าจะนะ食べるほら。
อือหืออ่ะแต่
ここ入れるのじゃほら。いる
แต่ถ้วยเล็กอ่ะ
いのじゃほら。あ、じゃあお肉だけね。はい、どうぞ、食べて。
น่าน้องอ่ะลองกินดูนะ
食べてほら、お肉ほら。うん、こう、กินกับ ニンニク。
โอ้ยกระเทียมเยอะเลยอ่ะ อืม
อร่อยใช่ไหม
อืม อื ม
うん。
รสชาติจะออกหวาน
うん。
คำชิโนกินในในกุดเลยนะ
ให้มา
อืม
เนี่ยนะอืมอร่อยมั้
อืม
อืม
รสชาติออกหวาน
お肉お肉食べてほら。
น่ากินเลยลูกไม่ต้องห่วงแม่ลูกเดี๋ยวแม่ตักกินได้ลูกหนูกินเลยนะ
うん、อร่อยนะจริงเนาะ
อืม อาหารทำเร็วด้วยนะ ข้าวผัดค่ะ โอ้โห วันนี้กินแบบว่า ตะบะแตกค่ะ
食べてない顔が。いる？
มาขอบคุณค่ะ โอ้ยวันนี้พ่อแว่นบริการดี พาไปซื้อ พาไปซื้อต้นไม้ด้วยนะ อืมรักครอบครัว
あ、これは。
<laughs> ขับรถกลับไหวไหมเนี่ย ง่วง เดี๋ยวหลับ <laughs> เดี๋ยวจอดนอนก่อน
นี่อร่อยไหมเนี่ย
<laughs> น่าหนูหนูชอบใช่ไหม ไก่อร่อยเนาะ
อืม
รสชาติจะออกหวาน
อืมอร่อยนะ
โอ้พ่อแว่นเหงื่อตกเลยค่ะ <laughs> แป๊บเดียวกินกันแบบ อื้อหือ
อืม
เอ็มให้เยอะด้วยร้านนี้
ก็ต้องกินยาก่อน
แล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันดูดิเขาวางไหอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย เห็นปะ <laughs> อิ่มไหม น้องอิ่มไหมคะ
ตัวอยากจะซื้อบุหรี่
โอ้กูมีอีกแล้วโอเค เดี๋ยวนะคลิปนี้ไปก่อนนะคะ นี่โหเดี๋ยวว่าจะกลับบ้านกันอีกไกลเลย ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ